สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2565 17:04 น.โดยประมาณนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมอยู่ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับผม วันนี้นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับอากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผม ที่เขตลาดกระบังนะครับที่ตั้งของอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ ช่วงประมาณ 8 นาฬิกาที่ผ่านมาก็ฝนตกนะครับผม <coughs> ตกในช่วงเช้านะครับ ตกมาช่วงเย็นๆก็อากาศเย็นทั้งวันเลยนะครับผมบรรยากาศก็มืดครึ้มเนี่ยท่านได้รับชมกันเนี่ยดาวดินแพลนให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับอันนี้ก็คือ ด้านข้างอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผมบรรยากาศก็ไม่มีแสงแดดเลยครับวันนี้นะครับช่วงเย็นๆก็ลมพัดเย็นสบายเลยครับ ก็ แวะมาดูน้องหอยเชอรี่นะครับพันธุ์สีทองเช่นเคยนะครับผมก็ บ่อนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับนำผักตบชวานะครับมาจาก ไปทำงานขนย้ายเฟอร์นิเจอร์พวกโต๊ะตู้เตียงแถวนครปฐมนะครับก็เลยทำการเก็บผักตบชวาตามคลองน้ำมา ให้น้องหอยเชอรี่ก็จะปรากฏว่าจะมีเหี่ยวแห้งบ้างนะครับโดนแดดช่วงที่ เอาใส่รถยนต์มานะครับเอาใส่ท้ายกระบะมานะครับผม แต่ก็ยัง เป็นอาหารให้น้องหอยเชอรี่นะครับเขาก็กินอาหารนะครับเนื่องจากถ้าเราไม่ได้ให้อาหารอย่างอื่นเขาก็กินผักตบชวานะครับใบบ้างลำต้นบ้างนะครับนี่ บางตัวไม่กินก็นอนเล่นอยู่ข้างล่างนะครับนี่นอนอาบน้ำนะครับนี่ อันนี้เป็นหอยเชอรี่นะครับอายุประมาณ2 เดือนนะครับนี่ที่ท่านได้รับชมกันนี้นะครับนี่ ก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ปะปนกันไปนะครับผม เป็นหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ตัวไหนหิวเขาก็จะมากินนะครับผม นี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ อันนี้เป็นหอยเชอรี่นะครับผมอายุประมาณ2 เดือนนะครับผม ตัวเขาก็ จะเท่ากับ <coughs> เหรียญ10 บาทนะครับบางตัวก็ โตกว่าเหรียญ5แล้วนะครับผม แต่ภาพรวมก็อยู่ที่ประมาณ เหรียญ5นะครับ2 เดือนนะครับผม แต่ถ้า3 เดือนก็จะเท่าเหรียญ10จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ดู แต่ก็มันจะมีบางตัวนะครับเท่าเหรียญ10นะครับ ถ้ามี100ตัวก็อยู่ประมาณสัก10ตัวนะครับเท่าเหรียญ10อีกประมาณ90ตัวก็จะเท่าเหรียญ5นะครับ แล้วแต่การกินอาหารบางตัวกินเก่งกินน้อยกินมากนะครับ ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับช่วงบ่ายๆนะครับผม อากาศเย็นสบายเลยนะครับที่กรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับ หอยเชอรี่เขาก็จะอยู่อย่างนี้ครับผมน้ำสะอาดสะอาดน้ำใสนะครับผมถ้าเอาผักตบชวามาให้เขานะครับ น้ำก็จะใสสะอาดนะครับ นี่ครับเขานอนเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันอยู่นะครับนี่ อยู่ข้างล่างนี่เยอะเลยครับนี่ท่านเห็นกันหรือเปล่าเนี่ย ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับอีกหนึ่งช่องทางติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage ดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับ อย่าลืมกดไปติดตามและกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ท่านใดมีวิธีการเลี้ยงหอยเชอรี่ก็สามารถให้คำแนะนำกันมาได้นะครับหรือว่าท่านใดกำลังศึกษาอยู่ก็สามารถ นำนะครับ ตัวอย่างจากดาวดิน การ์เด้นโฮมแห่งนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ <coughs> รอบนี้ดาวดินยังไม่ได้ให้อาหารเป็นอย่างอื่นนะครับก็หลักๆก็จะเป็นผักตบชวานะครับตอนนี้ ก็จะหาจะปรับเปลี่ยนกันไปนะเขาจะได้ไม่จำเจจะได้ไม่ได้เบื่อไม่ได้อะไรมากนะครับผม ซึ่งเขาก็กินง่ายอยู่แล้วนะครับ บางท่านบอกว่า <coughs> จะมีตายบ้างไหมนะครับหอยเชอรี่ก็เท่าที่ดูคร่าวๆก็ยังไม่มีตายนะครับรอบนี้นะครับ น้ำก็ประมาณ7วันแล้วนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ยังใสสะอาดอยู่นะครับถ้ามีผักตบชวานะครับ ถ้าน้ำไม่เน่าไม่เสียเขาก็จะไม่ตายนะครับ แล้วก็ดาวดินให้ระดับน้ำค่อนข้างสูงหน่อยนะครับผม บ่อนี้มันสูง35เซนนะครับแต่ว่าเทปูนไปแล้ว5เซนก็จะเหลืออยู่30เซนนะครับ ระดับน้ำอยู่ที่นะครับ 15-20 เซนนะครับ ก็จะหมั่นเติมให้เขาน้ำใหม่ตลอดจะได้ไม่ เน่าไม่เสียนะครับ สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสำหรับวันอาทิตย์วันหยุดแห่งนี้สวัสดีครับ